สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดีมอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดูรถเข้าใหม่ค่ะ เป็นกระบะตอนเดียวใส่ตู้ทึบให้อย่างนี้เลยนะคะ คันนี้จะเป็น TOYOTA REVO เป็นตัว Z Edition นะคะ เครื่อง 2004 และเป็นปี 2021 ไม่ว่าจะเป็นใส่คอกนะคะ หรือว่าตู้ทึบทางเราก็มีให้เลือกเยอะมากมายเลยครบจบที่ NL Auto Car ที่เดียวเลยนะคะ คันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในภายนอกตัวรถกันว่าจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
Sean on the beat.
เรามาดูตัวรถกันนะคะ ข้างหน้าจะมาด้วยกระจังหน้าสีดำนะคะ แล้วก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์คู่หน้าด้วย ล้อจะมาด้วยล้อกระทะนะคะ ล้อเดิมพร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนอื่นของตัวรถกันเลยค่ะ ส่วนของภายในนะคะ จะมาด้วยเบาะหนังสีดำนะคะ รถยังใหม่มากๆ มาดูได้เลย แล้วก็จะมีจอสัมผัสให้ด้วยนะคะ ข้างในรับประกันเลยอะไหล่ทุกตัวไม่มีรอยแกะแน่นอน เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นๆของตัวรถกันเลยค่ะสำหรับภายในของตู้ทึบคันนี้นะคะ มาดูในส่วนของตู้กันเลย อันนี้จะสูง 2.50 เมตร แล้วก็ภายในกว้างพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันเลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยว่าใหม่มากน็อตทุกตัวนะคะ ยังไม่มีการไขใดๆทั้งสิ้น แล้วคันนี้นะคะจะมีระบบ ABS ให้เราด้วย และอย่าลืมนะคะ ถ้าคนไหนสนใจออกรถคันนี้นะคะ ใช้เงินแค่ 1,000 บาท อยู่จังหวัดไหนนะคะ ไม่ว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน ของเรามีบริการทำเรื่องให้ลูกค้าฟรีถึงที่ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ และที่สำคัญตอนนี้มีทั้งโปรโมชั่นฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจสามารถติดต่อเข้ามาหาเราได้ที่ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย